เบื่อ เบื่อคนนี้ ได้ของเล่นไปแล้ว <laughs> ตัวแสบ ไอตัวแสบเลยสิ หาเรื่อง เด็กผู้หญิงที่ไหนมาอยู่ร้านเราก็ไม่รู้ <laughs> เบื่อ เบื่อคนนี้ ในโคเรามีอยู่แล้วเราก็ไปหาเล่นดิ
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นก็มี ไร้ประโยชน์ไหมเนี่ย เงิน50 บาทหายต่อม กินก็ไม่ได้
แกะดูก่อน
ไอ้เบื่อคนนี้ ซื้อแต่ของเล่น
ได้เลย
เฮ้ยได้ของเล่นแล้วก็ไม่ต้องเอาแล้วหนมอ่ะอิ่มแล้ว ในโคเรามีอยู่แล้วเราก็ไปหาเล่นดิ
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นก็ไม่รู้วางไว้ไหนไปดูเอา
เขาว่ารถแมคโครอ่ะ
แล้วทอง ทองทำไรทองในโคเรามีอยู่แล้วเราก็ไปหาเล่นดิ
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นก็ เด็กผู้หญิงที่ไหนมาอยู่ร้านเราก็ไม่รู้ <laughs> อิ่มก็ไม่อิ่ม ใช่ไหมติวเตอร์
ได้
เราไปซื้อทำไม
เนี่ยอร่อยมาก
โอ้
มีเยอะจังอ่ะ มีเยอะจังด้วยอ่ะ
มันเป็นเรื่องเสียตังค์ ตัวแสบหาเรื่องจะเสียตังค์ ได้ของเล่นสบายใจเลยใช่ เสียตังค์แล้วสบายใจแล้ว ไม่รู้วางไว้ไหนไปดูเอา
เขาว่ารถแมคโครอ่ะ
แล้วทอง ทองทำไรทองไม่รู้วางไว้ไหนไปดูเอา
เขาว่ารถแมคโครอ่ะ
แล้วทอง ทองทำไรทอง เบื่อ เบื่อคนนี้ เบื่อ เบื่อคนนี้
แกะดูก่อน
ไอ้เบื่อคนนี้ ซื้อแต่ของเล่น
ได้เลยนะขนม อย่านอนนอนแล้วใครนอนอ่ะ
ขนมที่ไหนล่ะกินข้าวยัง
ไม่กินหรอก
ไร้ประโยชน์ไหมเนี่ย เงิน50 บาทหายต่อม กินก็ไม่ได้ได้ของเล่นไปเลยนั่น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  นั่น วิ่งเข้าบ้านเลยน่ะ เสียตังค์แล้วเรา ไอ้เบื่อคนนี้ ซื้อแต่ของเล่น รถอะไรอะ
แม่ ดูตามอ่ะ
50 บาท ได้ของเล่นไปเลยนั่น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  นั่น วิ่งเข้าบ้านเลยน่ะ เสียตังค์แล้วเรา ในโคเรามีอยู่แล้วเราก็ไปหาเล่นดิ
แม่น่ะ
ไม่เห็นก็
ขนม อย่านอนนอนแล้วใครนอนอ่ะ
ขนมที่ไหนล่ะกินข้าวยัง
ไม่กินหรอก
ในโคเรามีอยู่แล้วเราก็ไปหาเล่นดิ
แม่น่ะ
ไม่เห็นก็ในโคเรามีอยู่แล้วเราก็ไปหาเล่นดิ
แม่น่ะ
ไม่เห็นก็ ไร้ประโยชน์ไหมเนี่ย เงิน50 บาทหายต่อม กินก็ไม่ได้ ไอ้เบื่อคนนี้ ซื้อแต่ของเล่น
ได้เลยเนาะ มีเยอะตังอ่ะ มีเยอะตังด้วยอ่ะ
มันเป็น
ขนม อย่านอนนอนแล้วใครนอนอ่ะ
ขนมที่ไหนล่ะกินข้าวยัง
ไม่กินหรอก
ไปแล้ว เล่นไปก็ทิ้งไป
มีแม่โครอ่ะ
ไม่มี
มีเยอะตังอ่ะ มีเยอะตังด้วยอ่ะ
มันเป็น ไอ้เบื่อคนนี้ ซื้อแต่ของเล่น
ได้เลยเนาะ มีเยอะตังอ่ะ มีเยอะตังด้วยอ่ะ
มันเป็นในโคเรามีอยู่แล้วเราก็ไปหาเล่นดิ
แม่น่ะ
ไม่เห็นก็ ไอ้เบื่อคนนี้ ซื้อแต่ของเล่น
ได้เลยเนาะ
ไอ้เบื่อคนนี้ ซื้อแต่ของเล่น
ได้เลยเนาะ มีเยอะตังอ่ะ มีเยอะตังด้วยอ่ะ
มันเป็น กำไรหมดแล้ว50 บาท หลานชาย ได้ของเล่น
มีเยอะจังอ่ะ มีเยอะจังด้วยอ่ะ
มันเป็น กำไรหมดแล้ว50 บาท หลานชาย ได้ของเล่น เบื่อ เบื่อคนนี้ อิ่มก็ไม่อิ่ม ใช่ไหมติวเตอร์
ใช่
เราไปซื้อทำไม
เนี่ยอร่อยมาก
โอ้รถอะไรอะ
แม่ ดูจังอ่ะ
50 บาท กำไรหมดแล้ว50 บาท หลานชาย ได้ของเล่นจะเสียตังค์ ตัวแสบหาเรื่องจะเสียตังค์ ได้ของเล่นสบายใจเลยเช เสียตังค์แล้วสบายใจแล้ว ได้ของเล่นไปเลยนั่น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  นั่น วิ่งเข้าบ้านเลยน่ะ เสียตังค์แล้วเรา อิ่มก็ไม่อิ่ม ใช่ไหมติวเตอร์
ใช่
เราไปซื้อทำไม
เนี่ยอร่อยมาก
โอ้จะเสียตังค์ ตัวแสบหาเรื่องจะเสียตังค์ ได้ของเล่นสบายใจเลยเช เสียตังค์แล้วสบายใจแล้ว
อร่อย อย่านอนนอนแล้วใครนอนอ่ะ
ขนมที่ไหนล่ะกินข้าวยัง
ไม่กินหรอก
ไร้ประโยชน์ไหมเนี่ย เงิน50 บาทหายต่อม กินก็ไม่ได้อิ่มก็ไม่อิ่ม ใช่ไหมติวเตอร์
ใช่
เราไปซื้อทำไม
เนี่ยอร่อยมาก
โอ้ไม่รู้วางไว้ไหนไปดูเอา
เขาว่ารถเมล์โคอ่ะ
แล้วทอง ทองทำไรทองได้ของเล่นไปเลยนั่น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  นั่น วิ่งเข้าบ้านเลยน่ะ เสียตังค์แล้วเรา ในครูเรามีอยู่แล้วเราก็ไปหาเล่นดิ
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นก็อิ่มก็ไม่อิ่ม ใช่ไหมติวเตอร์
ใช่
เราไปซื้อทำไม
เนี่ยอร่อยมาก
โอ้ไปแล้ว เล่นไปก็ทิ้งไป
มีแมคโครอ่ะ
ไม่มี กำไรหมดแล้ว50 บาท หลานชาย ได้ของเล่นอิ่มก็ไม่อิ่ม ใช่ไหมติวเตอร์
ใช่
เราไปซื้อทำไม
เนี่ยอร่อยมาก
โอ้ กำไรหมดแล้ว50 บาท หลานชาย ได้ของเล่น
ยายกินน้ำอ่ะ
ไร้ประโยชน์ไหมเนี่ย เงิน50 บาทหายต่อม กินก็ไม่ได้ ได้ของเล่นไปแล้ว <laughs> ตัวแสบ ไอตัวแสบเลยสิ หาเรื่อง กำไรหมดแล้ว50 บาท หลานชาย ได้ของเล่น ไร้ประโยชน์ไหมเนี่ย เงิน50 บาทหายต่อม กินก็ไม่ได้